สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวดีให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมนี้กลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ มีเงินเข้ารัวๆตั้งแต่ต้นเดือนวันที่หนึ่งสิงหาเรื่อยๆมาเลยนะคะ จะได้รับกันสูงสุดที่ สามพัน กับ เก้าสิบ บาทจะเป็นเงินอะไรบ้างนั้น ก่อนจะไปติดตามรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ จากที่มีผู้สูงอายุหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะคะว่า แจ้งป้าหน่อยบอกป้าหน่อยนะคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้ตกลงแล้วป้าจะได้รับเงินอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นายก็เลยจะนำรายละเอียดเกี่ยวกับการได้รับเงินของกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ อันนี้เรามาเริ่มกันตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมเลยจริงๆแล้วตรงนี้เงินนี้ก็น่าจะได้รับกันไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นเงินสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในวันที่หนึ่งก็จะมีเงินโอนเข้าให้ สองร้อย กับ สามร้อย บาท ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้นะคะ และเงินตรงนี้จะยังคงได้รับไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นปีนะคะ นั่นก็คือน่าจะมีการเปิดให้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในช่วงต้นปี หกหก เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุตอนนี้ยังสามารถใช้วงเงินตรงนี้ได้ไปจนถึงช่วงเดือนธันวาหกห้าเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะยกเลิกการใช้เมื่อไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเงินก้อนแรกที่ผู้สูงอายุจะได้รับไปในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ และสำหรับกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นในช่วงนี้เลย ก็คือวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม กลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางประกันสังคมเขาจะมีการโอนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ชำระเกินไว้นะคะ ทางประกันสังคมเขาจะมีการโอนเงินส่วนต่างตรงนี้กลับคืนมาให้ แล้วเนื่องจากว่ามีผู้สูงอายุหลายท่านนะคะ ที่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ได้รับเงินผู้สูงอายุหลายๆคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะป้าก็ส่งเงินสมทบมาตรา สี่สิบ ไป ป้าจะมีโอกาสได้รับเงินส่วนต่างตรงนี้ไหม คำตอบก็คือได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และมีการชำระเงินส่วนต่างตรงนี้เกินไว้นะคะ ก็จะได้รับการโอนคืนเพียงแต่ว่าจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้เท่านั้นเองนะคะ สำหรับใครจะได้รับเท่าไหร่แต่ละคนได้รับไม่เท่ากันนะคะ นั่นก็คือใครที่อยู่แผนที่หนึ่งจากเดิมจ่าย เจ็ดสิบ บาท แต่ช่วงที่เขามีการปรับลดอัตราเงินสมทบเราก็จะจ่ายเพียงแค่ สี่สิบสอง บาท เพราะฉะนั้นกลุ่มที่หนึ่งนี้นะคะ แผนที่หนึ่งจะมีส่วนต่างอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท ใครจ่ายเกินไว้เท่าไหร่ ก็ให้เอา ยี่สิบแปด บาทคูณจำนวนเดือนนั่นเองนะคะ และสำหรับแผนที่สอง ถ้าเกิดว่าใครจ่ายอัตราเต็มไว้ก็คือจ่ายในราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายในราคาลดก็จะคือหกสิบบาท เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีส่วนต่างอยู่ที่สี่สิบบาท ใครจ่ายไว้กี่เดือนนะคะ ก็นำสี่สิบบาทคูณจำนวนเดือน และสำหรับแผนที่สามนะคะ สามร้อยบาท เมื่อปรับลดแล้วจะเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีส่วนต่างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใครจ่ายเกินไว้กี่เดือนก็คูณจำนวนเดือนเข้าไปนะคะ แต่เนื่องจากว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้ลูกหลานเป็นคนนำเงินส่วนนี้ไปชำระให้ ซึ่งก็จะชำระทีเดียวยาวตลอดปีเลยนะคะ ก็เลยจะได้รับเงินคืน สิบสอง เดือนรวดเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยู่กลุ่มที่หนึ่งก็เอา ยี่สิบแปด คูณ สิบสอง นะคะ ก็จะได้เงินคืน สามร้อยสามสิบหก บาท แต่ถ้าเกิดว่าอยู่แผนที่สองนะคะ ก็จะได้เงินคืนเอา สี่สิบ คูณ สิบสอง ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครจ่ายแผนที่สาม ก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คูณ สิบสอง เดือนเข้าไป ก็จะได้เงินคืน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ฝากลูกหลานช่วยดูให้คุณปู่คุณย่าพ่อแม่ลุงป้าน้าอาของเราด้วยนะคะ ว่าได้รับเงินส่วนต่างตรงนี้คือหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกนะคะ คนที่ได้รับสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ก็จะเป็นคนที่ส่วนใหญ่แล้วจะจ่ายเงินสมทบไว้ สิบสอง เดือนเลย เพราะว่าทางประกันสังคมปรับลดให้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสี่ จนถึงกรกฎาคม หกห้า นะคะ ตรงนี้ได้ไม่เท่ากันนะ อย่างที่แจ้ง แต่ว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็สามารถรับเงินส่วนต่างตรงนี้คืนได้เช่นเดียวกันนะคะ และถัดมานะคะ ก็คือในวันพรุ่งนี้แล้ว สิบ สิงหาคมสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตอนนี้ยังคงได้รับในอัตราเดิมนะคะ คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่กับช่วงอายุ ถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาท ถ้าเป็น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตรงนี้ยังได้รับเหมือนเดิมนะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ยังไม่ได้มีการปรับขึ้นให้แต่อย่างใดนะคะ ส่วนวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินโอนเข้าให้อีกคนละ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาท ใครได้รับ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็คือคนที่เมื่อวันที่หนึ่งได้รับ สองร้อย บาท ถ้าคนที่เมื่อวันที่หนึ่งได้รับ สามร้อย ก็จะได้รับเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท เงินตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาก็ได้ หรือว่าใครไม่สะดวกไปกด นำเงินตรงนี้รูดซื้อสินค้าร้านเดียวกับที่เราซื้อไปเมื่อวันที่หนึ่งก็ได้ แต่เงินตรงนี้ใครต้องการเป็นเงินสดแต่ยังไม่สะดวกไปกดก็สามารถสะสมไว้ได้นะคะ ทางรัฐบาลเขาไม่ได้มีการเรียกคืนแต่อย่างใดว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยไปกด เอ ที เอ็ม ออกมาได้นะคะ ถัดมา ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ตรงนี้จะได้รับเพิ่มเติม ตรงนี้เป็นเงินพิเศษ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ทางรัฐบาลมีการเพิ่มเงินให้นะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เดี๋ยววันที่ สิบเก้า จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท ถ้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเป็น แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี กลุ่มนี้ได้รับเพิ่ม สองร้อย บาทนะคะ และถ้า เก้าสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มนี้จะได้รับเพิ่มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเงินเพิ่มเติม และเงินตรงนี้ไม่ได้ถูกเรียกคืนเหมือนกันนะคะ ยังไม่สะดวกไปกดว่างเมื่อไหร่ค่อยไปกดออกมาเมื่อนั้นก็ได้นะคะ เขาจะไม่ได้เรียกคืน ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดเดือนต่อเดือนนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับกลุ่มผู้สูงอายุที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาอยากจะรู้ว่ามีเงินอะไรบ้างที่จะได้รับในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็อย่างที่น้อยแจ้งเลย เรียงวันมาได้เลยนะคะ ว่าวันไหนได้รับอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ฝากลูกหลานหรือว่าใครที่ได้รับทราบข่าวนี้นะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพี่ป้าน้าอาของเราที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปบางทีท่านก็ไม่ได้เล่นโซเชียล ไม่ได้เปิด YouTube ไม่ได้ฟังข่าวสารนะคะ บางท่านอาจจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นฝากช่วยแชร์คลิปนี้หรือประชาสัมพันธ์คลิปนี้ออกไป ท่านจะได้ไม่พลาดการได้รับเงินได้รับสิทธิ์ในช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ